เลยเหรออ๋อพี่หนุ่มมารอแล้ว
เอาเลยสิจะเอาไม่เอาเลยตอนไหนล่ะ เราต้องรีบ
โอ้โหพี่หนุ่ม
ใช่ครับผมวันนี้ก็ดีใจครับได้มาเปิดตัวคอลเลคชันใหม่
เริ่มเลยเริ่มเลย
ทำเวลาต้องรีบ
Lacoste Eyewear for Future ด้วยก็ได้ใส่แว่นใหม่ก่อนใคร
หรอ
มีคอลเลคชันแว่นที่เตรียมใส่ในต่างประเทศ
ครับ
ใช่ใช่คือจะบอกว่า แบรนด์ Lacoste อยู่เมืองไทยมานานแล้วก็ ก็ได้
มีขนนกกระดอกไม้เสาหน้าพี่ต้นชวนไปหรือยัง
เลือกแว่น เป็นอะไรที่ใส่ง่ายใส่สบายแล้วก็
ขนนกกระดอกไม้เสาหน้าพี่ต้นชวนไปหรือยัง
ทนทานมาก อย่างสายตาก็มีรูปทรงให้เลือก
เสาหน้ามีขนนกกระดอกไม้ เอองานในกวางไง เออ
พี่เบิร์ดเนี่ยพี่เบิร์ดเหรอ
ขนนก เสาหน้า
เลือกแว่นยังไงใช่ไหมใส่อะไรก็ได้คนทัก
แล้ววันนี้อะไรนะคอนเสิร์ตจีนหรือเกาหลีอะ
ใส่อะไรก็ได้คนทักแล้วก็ ใส่สบายแหละเพราะเวลาเราใส่แล้วเราก็อยากใส่นะไม่ได้โม้อยากได้ตังค์จริง
สายญี่ปุ่น
ฉันไม่ได้ต้องการเกาหลีไงถ้าไม่ชอบจีนเกาหลีใช่ป่ะฉันก็ไปอะไรที่ฉันสบาย
อ๋อ อ๋อเนี่ย ชอบ
จีน
สบายอ่ะ
วันนี้ดีทุกหน้าเลย
วางรถสลินนี่ใช่ไหม
ก็สำหรับ
ใช่
คนที่กำลังหาแว่นตา
ไปพรุ่งนี้ก่อน
ฝาก Lacoste Eyewear ด้วย
ยังไม่ได้ออสคิรินอยู่งาน
แว่น แว่น
นี่ไง
เรา
กันแดดแล้วก็แว่นสายตา
ไปกับพี่เอ๋
ว่า
สายเรา
มันเป็นอะไรที่
ตอนแรกจะไปขอ
เราต้องไปอะไรแบบนี้
มันใส่แล้วมันสบายจริงอยากให้คุณได้ลอง
บัตรเพิ่มพี่เปิ้ลด้วยแต่ทีนี้ไปคุยกับพี่มีเนาะพี่มีเนาะโอเคให้สามใบก็เลยจบ
ก็ลองเข้าไปดูในเพจได้เลย ว่ามีแคปชั่นอะไรบ้าง
ก็คือเออมันไปจบ
ก็อยากให้คุณได้มา
แล้วพี่เปิ้ลให้เอไปใช่ไหม
ประเทศ
กี่ใบสองใบเอชวนไป
ไม่รู้อะไรเลยว่ากี่ใบเพราะเหมือนเขา
ใช่เดือนหน้าแล้ว
เพราะเฟิร์มพ็อกซี่ไม่ได้
อ๋อเหรอไม่อยากไป
ทุกคนได้แหละเรา
อ๋อท็อกซี่พี่เอ๋เฟิร์ม
ละคร
เพราะว่าเนี่ย
ที่เราจะมีใน
เฟิร์มช้าไปสิ
เออใช่
เฟิร์มต้องช้าพี่ไปแล้ว
เพราะว่าบอกเลย ว่ามีเรา
พ็อกซี่กับ
ท็อกซี่ไม่ได้ถ่ายอันนี้ยัง
ใหม่ก็เป็น
พ็อกซี่กับเกาหลีอ่ะเฟิร์มมาทั้งคู่แต่ไม่ได้
ไม่ได้ถ่าย
ซ้อมมาประมาณ3 เดือน
ที่ ก็เลยจะไปพรุ่งนี้แทน
ดีสบายสบายทำงานไทยๆลูก
ได้ สนาม
งานฉันไม่ไป
น้ำหนักตัวหรือว่า
สบายนั้นแหละ เรื่อง
อ๋อ
ค่ะโหมือถือใส่หน้ามัน
ตื่นเต้นมากกว่า ซ้อมไปวิ่ง
อยู่ที่ไหนอยู่บ้านบ้างก็ได้นะใครรัญญางานไม่มีดารามาเชิญฉันอีกแล้ว
มันสบายมันรู้สึกว่า
รัญญางานไม่มีดารามาให้พี่แบบว่าชวน
การ เกียร์ ที่เรา
สื่อไปร่วมงานจ่ายเธอจ้า
ได้มี เงินสร้างเรียนมันก็
ชอบเป็นอย่าง exhibition
happy กับชีวิต
เพลง
บอกมันให้จ่ายบ้างเหอะไม่อันนี้เป็นงานส่วนตัวมันด้วย
ใช้ชีวิต
ไม่เกี่ยวกับเพลงด้วย
คือ
บอกให้เอ๋ไปโกยสื่อมาให้มันรัญญาคนอยู่บ้านคนละ 500 นะอย่างต่ำอย่าไปนั่งต่ำๆมาก
มีอะไรที่เราอยากทำบ้างแต่ 5 ปี
อย่าทำแบบนี้กับพี่
ปีอะไรตอนนี้ก็พอเราเริ่ม
เห็นพี่เป็นอะไร
ถ่ายหนังถ่ายละครเสร็จแล้วเริ่ม
ไม่พี่ไม่ใช่ไม่รู้นะเออ
มีคิวมาเยอะแล้ว
ไม่ใช่พี่ไม่รู้นะ
โอไปเหอะสลิปต่อหน้าต่อตา
<laughs>
อันนี้จะเป็นสนามแรกที่ลงใช่เป็นสนามแรกที่ลงก็ เป็นสนามมาราธอนฝากทุกคนแนะนำนะครับเจอผมวิ่งที่ไหนก็ฝากแนะนำสนามครับ
อะไรเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้นายอยาก เข้า
เพราะอยากกิน
เมื่อกี้น้องพูดบนเวทีเองนะ
เราอยากมีความสุขกับการกินแล้วก็กินเสร็จ
แต่คิดเองมา
แล้วก็อยู่ในช่วงที่แบบ
ที่อาวุโส
เรากลับมาดูแลโภชนาการ ก็มีแผน checklist อีกอันหนึ่งนะแต่ว่าการวิ่งก็เป็น ขั้นตอนที่ไปเรื่อยๆก็เลย
checklist อันหนึ่งคือ เราจะทำร่างทองใช่ไหม
ก็จะพยายามเปลี่ยนแผนเลย
ก็หล่อเหมือนพ่อเขาอะ
แล้วก็สิ่งที่ checklist มากตอนนี้
ได้พ่อได้แม่เด็กคนนี้
ก็ค่อยๆหา nutrition ค่อยๆหาวิธีการปรับร่างกายแล้วก็การใช้ชีวิตของเรา ไม่กล้าตอบเลยเนี่ยเดี๋ยวใกล้ๆแล้วเดี๋ยวมาตอบแล้วกันยังไงเรามาบอก
จริงๆวิธีการในการที่จะต้องไปปั้นมันให้ได้ยาก ใครมาช่วยดูแลหรือว่าเรา
ม
มีวินัยของเราเองเลย
ี ก็มีพี่ที่แบบมาดูเรื่องtraining เราแล้วก็ดูเรื่องโภชนาการของเราอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีผู้จัดการที่คอยดูเรื่องอาหารแล้วก็คอยเตือนว่ากินมากเกินไปแล้วนะอย่างเงี้ยใช่แล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่ไปร่วมโต๊ะแล้วก็คอยดูแลเราอยู่น่ารักมาก
อ่า มีอะไรที่ชอบกินแล้วกินไม่ได้บ้างคะตอนนี้
เยอะนะให้พูดนี่วันนี้สัมภาษณ์ไม่เสร็จ
อ่า
อย่างแรกก็ไอติมเลยอ่ะชอบ
อ๋อ
ขาดไม่ได้ในชีวิตประจำวัน
แต่ถ้าเกิดว่าปั้นสำเร็จนี่พร้อมถอดเลยไหมฮะน่ะ
ถอดกางเกงใช่ครับพร้อมถอด
เอ้ยถอดเสื้อดิ
<laughs>
อ๋อถอดเสื้อ
<laughs>
<laughs> กางเกงมันหลวมไงเราก็ต้องเปลี่ยนกางเกงใหม่
อ๋อ ตกใจหมดเลยค่ะ
ใช่ทรงหน้าเราเปลี่ยนเราก็ต้องซื้อแว่นตาใหม่
อ่า
เราต้องซื้อลาคอสใส่ไป ใช่
เรามีวางกฎเกณฑ์ไว้ยังไงบ้างคะจะเอาซิกแพคสักเท่าไหร่ กี่มัดดี
ผมขอ ผมพูดเป็นข้าวต้มมัดเลย
อ่ะ
เออใช่ใช่
อยากได้เยอะๆ
กี่ก้อนเออ
กี่ก้อนแปดแปดต้องแปดเก้าแล้วระดับไหน
อยากได้แบบก้อนๆเยอะๆ ไม่รู้เหมือนกันก็ เอาเท่าที่แบบเรา happy กับชีวิตด้วยอย่างเงี้ย
อืม อืม
อุ้ยเริ่มกดดันแล้ว
ไม่มีใครเป็นตัวอย่างไหมหมายถึงว่าเห็นหุ่นใครเป็นตัวอย่างแล้วรู้สึกว่าเอออันเนี้ยจะเป็นจุดเริ่มต้นของเราก่อนละไม่ได้พักในการ
เออ
อ๋อ
หุ่นอะไรเงี้ย
จริงๆก็ผมรู้สึกว่าทุกคน มีความสุขกับร่างกายตัวเองได้เนาะแล้วก็แต่ละคนร่างกายก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นอะไรที่เราทำแล้วเรามีความสุขแล้วผมก็พอใจในรูปร่างรูปทรงของผมนั่นแหละแต่ว่าแน่นอนเรามีหลายๆคนแบบเราดูแล้วเอ้ยเขาทำยังไงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอย่างไปวิ่งก็จะเจอพี่เดี่ยวโหพี่เดี่ยวก็มาแล้วเห็นเป็นแผงก็ถามอะไรอย่างเงี้ยอย่างไปเห็นตอนนี้พี่แบร์เล่นใน
เออ เออใช่
ละครเวทีใช่ไหมพระจรดทรายอันนั้นเพื่อนผมก็ถ่ายรูปส่งมาให้ทุกวันเลยก็แบบโอ้พี่เขาทุ่มเทมากจริงๆเนี่ยครับผม
เออ เสร็จแล้ว photobook สักเล่มไหมฮะ
อะไรนะ
เสร็จแล้ว photobook สักเล่มไหมฮะ
เดี๋ยวว่ากัน <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน
แต่ตอนนี้ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วใน part ของที่เรามองเองว่าตอนนี้มันก้าวไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วถ้าสมมติ
ก็เกินครึ่งแล้วนะเกินครึ่งใช่เกินครึ่งแล้วเดี๋ยววิ่งเสร็จแล้วอะไรแล้วเดี๋ยวอัปเดต checklist ต่อไป
อย่างที่พี่นายบอกว่า checklist ไว้เป็นร้อยเลยอ่ะคืออยากจะให้มันเสร็จภายในเมื่อไหร่อ่ะพี่นาย
จริงๆมันไม่ได้แบบเป็นเป้าหมายของเราอะอย่างล่าสุดผมอยากเลี้ยงหมามานานแล้วสร้างบ้านมาแบบเป็นหลายปีแล้วแล้วก็เพิ่งเสร็จก็เริ่มได้มีน้องสุนัข French Bulldog ที่ผมแบบชอบมานานมาอยู่กับผมอะชื่อคู
อืม
ตอนนี้ก็แบบอันนั้นก็ถือเป็น checklist อันหนึ่งแล้วก็ มีกำลังจะได้ทำงานเป็น
อาได้อย่าง
อ่ะเป็น อย่างโอเคอะไรก็มีโอกาสร่วมงานต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบการแสดงอะไรอย่างเงี้ยก็ถือเป็น
อาอย่าง
checklist ของผมอีกอันหนึ่ง
สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นมานานมากแล้วกับ list เหล่านี้ มันเกิดขึ้นกับพี่นายนานแล้วใช่ไหมคะว่าแบบเรา list ไว้
ใช่ ใช่แต่ก็ยังคงต่อเรื่อยๆเช็คก็ลงใหม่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 เรื่อยๆ
การมี list อะไรแบบเนี้ยมันเติมเต็มเรายังไงบ้างในการทำงานมันทำให้มันมีแผนในการใช้ชีวิต
มันมีเป้าหมายในการใช้ชีวิตนะ
ของเราพร้อม รอที่คอลเลกชัน และจะโชว์มาลดให้ 50-70%
ทำไม่ได้ก็ไม่ต้องไปหงุดหงิดกับมันแล้วก็ทำเต็มที่ทุกๆอย่างในชีวิตเนี่ยแล้วก็ได้ใช้ชีวิตตามที่เราต้องการเนี่ย
อีก checklist นึงเร็วๆนี้จะให้ได้เห็นกันแล้วงานเพลงคุณนายเห็นบอกจะปล่อยงานเพลงออกมา
ใช่ ใช่ก็กำลังทำอยู่ตอนแรกก็คิดว่าทำเพลงสองเพลงแบบสนองความชอบของตัวเองแต่ตอนนี้ก็ มีหลายเพลงมากกว่านั้น <laughs> แต่ก็จะเป็นแบบแนวที่เราชอบจริงๆเนี่ยก็ไม่มั่นใจว่าจะถูกใจอะไรหลายๆคนไหมก็ฝากติดตามแล้วกัน
ที่จริงนายเป็นคนเล่นกีตาร์เล่นอะไรอยู่แล้ว
ใช่ใช่ผมเล่นกีตาร์แล้วก็โชคดีได้แบบได้พี่ปูมาทำเพลงให้แล้วก็มีพี่ๆอีกหลายคนในวงการที่แบบเป็นแบบคอยสอนอย่างเงี้ยเพราะผมก็ไม่มีความรู้เลยความรู้เป็นศูนย์ก็ได้พี่ปูมาเป็นแบบ director ให้คอยดูอะไรให้อย่างเงี้ย
อย่างเพลงที่นายเขียนเองเลยไหมกับเพลงที่กำลังจะปล่อย
ก็มีเขียนร่วมกันนะแล้วก็มีแบบ สัมภาษณ์เพื่อนอะไรเงี้ยก็เราก็หยิบ point แต่ละหลายหลายอย่างมารวมกันเนี่ย
พอยแรกเป็นเรื่องของอะไร
รอติดตามเพลง
มันพี่นายมันจะมาในรูปแบบเพลงช้าหรือเพลงยังไง
ก็มีความคล้ายคลึงมีความแบบผสมกันอะไร
อืมจะได้เห็นเต้นไหมฮะ
อุ้ย
นายณภัทรเต้น T-Pop เลย
เออ
T-Pop เลยนายต้องมาต้อง T-Pop เลย
เออ ช่วงนี้ T-Pop กำลังมาแรง
ถ้าเพลงแรกถึง100 ล้านเดี๋ยวผมเต้นให้ดู
เออ
100 ล้าน เลยล่ะ
เอาผู้จัดการมาเต้นด้วยนะ
โบต้องเล่น TikTok ก่อนเลย
จริงๆแฟชั่นเรื่องการทำเพลงอ่ะมันเกิดขึ้นมานานหรือยัง
ครับ นานแล้วครับนานแล้วเราชอบเราก็ชอบดูเทศกาลอะไรเงี้ยแล้วก็บวกกับตอนนี้ที่เราทำ ละครกับภาพยนตร์เสร็จแล้วเดี๋ยวต้นปีมีโทษฐานที่รักเธอ on ทางช่อง3แล้วก็ตอนนี้เป็นช่วงที่พัก ทำบ้านก็เสร็จแล้วเราก็เลยโอเคเอา potential ของเราทั้งหมดเนี่ยมาลุยด้านนี้เลย
อืม
น่าจะต้นปีอะไรเงี้ยน่าจะใกล้ๆพร้อมละคร on นะ
เป็นประกอบละครไหมคะ
เอาไม่ใช่ไม่ใช่ประกอบละคร เป็นแบบเพลงความชอบส่วนตัว นั่นแหละครับ
ถามถึงชีวิต
จริงๆจะทำเป็น
ตอนนี้แล้วกันพี่นายเป็นยังไงบ้างกับ ชีวิตทั่วไปต่าง
ดีครับก็ happy กับการทำงานทุกวันการได้เจอเพื่อนแล้วก็ได้ทำสิ่งที่เราอยากทำทุกอย่างก็มีความสุขทุกวันเลยตอนนี้
ๆค่ะ ขออนุญาตถามถึงเรื่องหัวใจตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างกับพี่นายเอง
อะไรนะ ดีครับใช้ชีวิตตามปกติแล้ว
อืม
แล้วก็มีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนมีน้องคุกที่เป็นสมาชิกใหม่ที่อยู่บ้านแล้วผมดูแลก็ happy ครับ
เออ 100%ไหมคะพี่นาย
100% ครับ
แล้วอย่างนี้เรามี checklist
พี่หนุ่มกรรชัยไหม
หัวใจไหมคะว่าเราจะวางเอาไว้เมื่อไหร่ว่าแบบเอออยากจะ
ยังไม่มีความสุขของผมตอนนี้คือการงานและเพื่อนฝูงอย่างเดียวเลย
เออ ถือว่าเป็นสิ่งที่คลายเหงาได้ดีเพื่อนฝูงอะไรอย่างงี้
ผมว่ามันเป็นปกติของเป็นมนุษย์ที่ผมเป็นคนชอบเข้าสังคมอ่ะชอบอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ชีวิตตามปกติแหละ
เออ อืมขออนุญาตถามอีกเรื่องหนึ่งพี่หนุ่มกรรชัย
โอ้
ช่วงนี้มาหนักเลยค่ะพี่หนุ่ม
ครับ
ให้กำลังใจพี่หนุ่มยังไงนะ
กำลังใจยังไงบ้างคะ
ครับคือใน
ตะอึกเลย
คือ
อ่านิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ด้วย
พี่หนุ่มเนี่ยหลังๆแกก็จะแบบเหมือนอย่างที่ทุกคนเห็นคือ ทำงานอยู่ตลอดทุกวันทุกเวลาแล้วพวกผมก็จะเป็นห่วงไง
ค่ะ
แบบไม่ได้เป็นห่วงเรื่องงานนะคือเป็นห่วงสุขภาพแบบไม่ได้เป็นห่วงเรื่องงานนะคือเป็นห่วงสุขภาพแบบเครียดไหมนอนหลับไหมแล้วก็คอยถามไถ่แกตลอดเวลาแกก็บอกหลับนอนหลับ มีเคสทุกวันแบบพี่เหนื่อยไหมกิน พี่ดูสู้ไปไหมอะไรอย่างเงี้ยล่าสุดเขาบอกอะไรนะผมยาว
เอาผมยาว
ใช่ไหม ผมยาวผมก็ถามพี่หมอไม่พี่ใช้ผลิตภัณฑ์ของพี่เอง
โอ้โหเข้าไปเหรอ
แล้วก็นั่นแหละถามไทยอยู่ตลอดแล้วก็จริงๆอาทิตย์นี้ มีแผนพาพี่พวกผมเนี่ยแก๊งรถเราก็จะพาพี่ไปพักผ่อนแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าพี่เขาจะได้พักหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูเพราะล่าสุดก็มีเคสตามที่เราติดตาม
สะดวกไหมอ่า อ๋อแสดงว่าก็ ยังมีทริปที่เรานัดกันไปเรื่อยๆอยู่เหมือนกัน
ใช่มีจริงๆแกอยากเที่ยวมากเลยนะแกอยากพักแต่ว่าแบบก็คงดูว่าตามสะดวกแกหรือเปล่า
จริงๆเวลาเรารวมกันในกลุ่มการใช้ชีวิตของแกต้องระมัดระวังมากขึ้นไหมเพราะรู้สึกว่าแกมีคนจองคัดเยอะ
อ๋อก็แกก็ชิลนะวันธรรมดาแกก็จะแบบอยู่กับสิ่งที่แกชอบคุยเล่นขำปกติอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ เหมือนแกตัด
ก็ตัด
โลกภายนอกการทำงานใช่แกเป็นน่ารักแล้วก็มาถึงก็ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบทุกคนว่าเป็นยังไงบ้างอัปเดตให้ฟังเร็วๆหน่อยอะไร
นอกไปเลย
หรอ
เรามีให้กำลังใจเขาพี่เขายังไงบ้างอะเขาเจอเรื่องหนักๆเยอะมากเลย
ใช่ โอ้ช่วงนี้ส่งสติกเกอร์ถี่เลยทุกคนก็แบบเป็นกำลังใจพี่หนุ่มรู้ว่าแบบเจอแบบเคสยากแต่พี่เขาแบบ หัวใจพี่เขาแบบผมนับถือเหมือนแบบเขา ยึดทุกอย่างอยู่บนความถูกต้องแล้วก็แบบช่วยเหลือคนเนี่ยผมก็พี่หนุ่มสู้ๆมีอะไรช่วยพิมพ์มาด้านนี้เลยอยากให้พาไปเที่ยวไหนอยากให้ทำอะไรบอกได้เลยอะไรเงี้ยก็ support พี่เขาครับ
ตอบแชทเร็วไหมครับพี่หนุ่มช่วงนี้
ช้ากว่าเมื่อก่อนนิดนึงแต่ยังตอบอยู่
อ่า อ๋อตอบช้ากว่าเมื่อก่อน
<laughs> ยังตอบใช่ใช่
แต่เข้าใจได้
เข้าใจได้ก็โหเปิดปุ๊บก็เจอในโหนตลอดใช่ไหม
เออ โอเค
โอเคนะโอเคครับ
นั่นแหละครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ว้าย
อะไรอ่ะได้ทุกคนเหรอ
ไว้ต้องได้ฉันแล้วแหละ
ไม่ต้องจับแล้วให้ทุกคน
อ๋อได้ครับได้ครับ
ไอ้เจอก่อนนะเจอก่อนลูก
โอ้
นายณภัทร
<laughs>
เดี๋ยวแป๊บนึงถ่ายรูปก่อน
ใครจะได้แว่นตาไปลอยกระทง เอาแว่นตาใส่กระทงแล้วก็ลอยไป ใช่